ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครู Sasiwimol Prangprakhon นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าภาษาเนี่ยเกิดจากการเรียนรู้นะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ หรือเกิดจากสัญชาตญาณนั่นเองนะคะ มนุษย์เราเนี่ยค่อยๆเรียนรู้นะคะ การใช้ภาษาเพื่ออะไรนะคะ เพื่อใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ แล้วเราก็เริ่มศึกษามาทีละนิดทีละน้อยตามความจำเป็นของชีวิตนะคะ และถ้าวันนี้นะคะนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันกันเลยค่ะค่ะ นักเรียนลองมาดูประโยคแรกนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ มีคุณพ่อคุณแม่และนักเรียนนะคะ นักเรียนพูดว่าผมไปโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ โปรดช่วยพาผมข้ามถนนหน่อยครับ อ่า และต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สาม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อขวัญข้าวกสิกรรม ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนค่ะ และนี่ก็เป็นการสื่อสารในชั้นเรียนของขวัญข้าวและเพื่อนใหม่ของเขานั่นเองค่ะค่ะ และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ เขาเจียดที่นั่งให้นักเรียนผู้หญิงนะคะ หรือเสียสละที่นั่งให้นักเรียนผู้หญิงนะคะ และนักเรียนผู้หญิงจะไปนั่งเลยมันก็กระไรใช่ไหมคะลูก นักเรียนผู้หญิงก็เลยกล่าวคำว่าขอบคุณคุณอามากค่ะ และนี่นะคะที่นักเรียนหญิงกล่าวไปนั้นนะคะ ก็คือการสื่อสารในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินไปร้านค้าหรือไปเซเว่นนะคะ เราก็ต้องใช้คำพูดสื่อสารกับพนักงานเซเว่นนะคะ สื่อสารกับแม่ค้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดอยู่ตอนนี้นะคะ กับใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนคุณครู นั่นคือการสื่อสารในชีวิตประจำวันเราทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราดูตัวอย่างไปสี่ภาพและสี่ประโยคแล้ว ทีนี้เราไปดูถึงการพูดดีกว่า ว่าการพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะค่ะ การพูดหมายถึงการถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ทัศนคติ หรือประสบการณ์ต่างๆที่เราไปพบเจอนะคะ และเราก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ จากผู้พูดไปยังผู้ฟังนะคะ โดยผ่านถ้อยคำ สีหน้า แววตานะคะ รวมทั้งน้ำเสียงและกิริยาท่าทางที่แสดงออกมานะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยรับรู้นะคะ และเกิดการตอบสนองได้ตรงตามจุดประสงค์ของผู้พูดที่ผู้พูดต้องการนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้านักเรียนนะคะ ไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มัน ทั้งประทับใจหรือมันน่าตื่นเต้นนะคะ และนักเรียนนำมาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย สีหน้าและกิริยาท่าทางของนักเรียนนะคะ มันก็จะแสดงออกมาเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะนะคะ และนี่ก็คือการ เล่าประสบการณ์หรือเล่าสิ่งที่เราไปเจอมาให้เพื่อนฟังนะคะ ผู้ฟังเมื่อเขาได้ฟังเราพูดแล้วเนี่ยเขาเกิดโอ้โหคล้อยตามเราหรือตื่นเต้นตามเรา นั่นคือ การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ค่ะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าในวันวันหนึ่งของนักเรียนเนี่ยจะต้องติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นการติดต่อสื่อสารนะคะด้วยการพูดทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนจึงต้องทราบวิธีการพูดในรูปแบบต่างๆที่ถูกต้อง รูปแบบต่างๆนั่นก็คือมีหลายรูปแบบเลยนะคะในการพูดเนี่ยนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างความสัมพันธ์อันดี กับบุคคลอื่นต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราไปดูดีกว่าว่าการพูดเนี่ยมันมีกี่ประเภทนะคะ อ่ะ นักเรียนดูค่ะว่าเราควรฝึกฝนทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ เห็นไหมคะ รูปเป็นรูปแมวนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ เป็นเค้าโครงของแมวนะคะ มีทั้งหมด ห้าข้อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการพูดแนะนำตัวนะคะ ข้อที่สอง การแนะนำสถานที่ในโรงเรียน ข้อที่สาม การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ข้อที่สี่ การพูดในโอกาสต่างๆ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า การแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในด้านต่างๆนั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าจะให้เรียนทั้งหมด ห้า หัวข้อนะคะ ก็คงจะยาวนานและเกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ ครูเอิญจะ สอนหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้เราจะเรียนหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือการพูดแนะนำตัวนะคะ ซึ่งเพื่อนๆกรุ๊ป บี ที่มาโรงเรียนนะคะ เขาได้ สอบไปแล้วนะคะ ก็คือสอบพูดแนะนำตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการพูดแนะนำตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไร เราจะต้องพูดอย่างไรนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การพูดแนะนำตัวเนี่ย จะต้องใช้คำพูดที่สุภาพ ใช้ประโยคสื่อสารที่กระชับชัดเจน เหมาะสมกับผู้ฟังนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลาเราจะพูดแนะนำตัวนะคะ เราต้องใช้ภาษาที่มันสุภาพนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับผู้ฟัง นั่นก็คือคนที่เรากำลังพูดด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูหลักการดีกว่า หลักการแนะนำตัวมีน้อยมากๆเลยนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นหลักการพูดแนะนำตัวนะคะ จะมีทั้งหมดกี่หัวข้อคะ หนึ่ง สอง สาม สาม หัวข้อนะคะ ง่ายมากๆเลย สาม หัวข้อสั้นๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง กล่าวทักทาย กล่าวทักทายก็คืออะไรคะ คือ ชายจะใช้คำว่าสวัสดีครับ หญิงล่ะคะ หญิงจะใช้คำว่าสวัสดีค่ะ นะคะ ข้อที่สอง ใช้คำสรรพนามแทนตนเองว่าผมหรือดิฉัน ผมนี่คือเพศไหนคะ ก็คือผู้ชายนะคะ จะแทนตัวเองว่าผมนะคะ ส่วนดิฉันนี่ก็คือจะเป็นเพศหญิงนะคะ ผู้หญิงก็จะพูดว่าดิฉันนะคะ แทนสรรพนามตัวเองนะคะ ทีนี้ข้อที่สาม บอกรายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตนเอง ข้อนี้ก็คือประวัติของหนูนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ ชั้น เลขที่นะคะ อายุนะคะ ชอบเรียนวิชาอะไร ชอบทานอะไร ครอบครัวมีกี่คน แล้วแต่เราจะ นำเสนอตัวเองออกมาเลย แนะนำตัวเองออกมาเลยนะคะ ค่ะ และเราไป นะคะว่ามารยาทในการพูดแนะนำตัวเองเนี่ยมันมีกี่ข้อนะคะ การพูดนะคะจะมีมารยาททั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง แต่งกายสุภาพ อ่า ลองเช็คตัวเองนะคะว่า ตอนเราพูดแนะนำตัวเนี่ยเราแต่งกายสุภาพหรือเปล่านะคะ ข้อที่สองนะคะ ยืนตัวตรงนะคะ หน้าตายิ้มแย้ม ไม่ล้วงแคะแกะเกาขนาดพูดนะคะ ตอนพูดนะคะ นักเรียนก็นิ่งนะคะ สายตา เอ่อ มองผู้ฟังนะคะ แล้วก็พูดอย่างมีสติมือไม่แคะ ไม่ แกะ ไม่เกาอะไรทั้งนั้นนะคะ ข้อที่สาม กล่าวทักทายผู้ฟังก่อนพูดนะคะ การกล่าวทักทายคืออะไรคะ ครูเอิญบอกไปแล้ว การกล่าวทักทายก็คือการพูดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ พูดชัดเจนนะคะ ให้ได้ยินทั่วถึงนะคะ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่พูดเร็วหรือช้าเกินไปนะคะ ออกเสียงรอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ นักเรียนก็อย่าพูดเร็วจนเพื่อนๆหรือคนที่ฟังเราเนี่ยเขาฟังเราไม่รู้เรื่องนะคะ หรืออย่าพูดช้าอืดจนมันดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดพอดีพอดีนะคะ และในความพอดีพอดีของเราจะต้องชัดถ้อยชัดคำ รอเรือ ลอลิง จะต้องชัดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ มองผู้ฟังขณะพูดนะคะ สายตาของเราเนี่ยไม่ก้มมองพื้นนะคะ เราจะไม่พูดกับพื้นนะคะ เราจะไม่พูดกับเพดานนะคะ เราจะต้องมองตรง มองผู้ฟังนะคะ สบตาผู้ฟังได้ยิ่งดีเลยนะคะ และนี่ก็คือมารยาทในการพูดแนะนำตัวเองมีแค่ห้าข้อเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าเวลาเขาพูดแนะนำตัวเองเนี่ย เขาจะเริ่มต้นอย่างไร เขาจะพูดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูเอิญพาไปดูตัวอย่างเลยค่ะ ค่ะนักเรียนและนี่ก็เป็นตัวอย่างในการแนะนำตัวของเด็กชายคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเด็กชายคนนี้นะคะ เขาจะพูดแนะนำตัวอย่างไร และเขาจะนำเสนอตัวเองในมุมไหนบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรัต ฉัตรสกุล ชื่อเล่นเป้ ชื่อของผมมีความหมายว่าบริสุทธิ์ สะอาด ผมชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และภาษาไทย ส่วนวิชาที่ผมไม่ค่อยถนัดคือ คณิตศาสตร์ สิ่งที่ผมดีใจและภูมิใจคือได้รับรางวัลลูกกตัญญูครับ ค่ะ และนี่ก็เป็นการแนะนำตัวของเด็กชายวิรัตนะคะ ซึ่งเขานำเสนอนะคะว่าเขาชอบเรียนวิชาอะไร และไม่ค่อยถนัดวิชาอะไรนะคะ และภูมิใจในอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ถ้านักเรียนนะคะ อยากจะนำเสนอแบบเด็กชายวิรัตเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ครูมีงานให้นักเรียนนะคะ ก็คือเป็นการสอบเก็บคะแนนนั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่บ้านนะคะ เป็นการสอบเก็บคะแนน อันนี้กรุ๊ป บี เขาได้สอบไปแล้วนะคะ ก็คือเก็บคะแนนเต็ม สิบ คะแนนนะคะ สิ่งที่ครูเอิญจะหักนั่นก็คือนะคะ ห้า ข้อเลย ห้า ข้อในมารยาท ห้า ข้อนะคะ นักเรียนกลับไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด่นๆเลยนะคะ นักเรียนต้องกล่าวทักทายนะคะ กล่าวทักทาย สบตาผู้ฟังนะคะ หลักๆนะคะ ไม่ล้วงแคะแกะเกานะคะ แต่งกายสุภาพนะคะ ค่ะ คำชี้แจงนะคะ ก็คือให้นักเรียนอัดคลิปพูดแนะนำตัวตามหัวข้อดังนี้นะคะ หนึ่ง กล่าวทักทายนะคะ ก็คือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ และก็ชื่อนามสกุลของตนเองนะคะ ชั้นเลขที่อายุนะคะ อาหารที่ชอบนะคะ กิจกรรมที่ชอบ กิจกรรมที่ชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่โรงเรียนหรืออยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็คือชอบช่วยคุณแม่ทำอาหาร อย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะ หรือว่าข้อที่หกนะคะ ครอบครัวมีกี่คนนะคะ นักเรียนก็อาจจะใส่ว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่คนนะคะ หรือจะเอาในพ่อแม่ลูกก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเรา มีน้อง มีพี่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แค่บอกจำนวนคนมาก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายเลย เมื่อเราพูดจบเราจะต้องกล่าวลานะคะ กล่าวลาก็คือขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะคะ นักเรียนอัดคลิปนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์อัดคลิปส่งมาให้ครูเอิญนะคะ ครูเอิญจะประเมินจากคลิปนะคะ แล้วก็ให้คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ออกเสียงรอเรือ ลอลิงชัดเจนนะคะ ครูเอิญก็จะให้ไปเลย สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็คนไหนนะคะ พูดไม่ติดขัดนะคะ พูดเสียงดังชัดเจนนะคะ ตาสายตาเนี่ยมองกล้องตลอดเลยนะคะ ไม่มองซ้ายมองขวานะคะ มีสติ อันนี้ก็จะได้ สิบ คะแนนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับเรื่องการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ เราเรียนในหัวข้อเรื่องการแนะนำตัวเองนะคะ ก็ให้นักเรียนสอบนะคะ โดยการเก็บคะแนน สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนจะพูดตามทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงกันขนาดนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนอาจจะนึกอะไรออก ชอบอะไรก็สามารถพูดก่อนได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ ครูเอิญขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ